สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ ลายมือเศรษฐีจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบของเส้นต่างๆ หลายๆเส้น วันนี้นำมาเสนอกันค่ะ มาดูกันว่ามีลายเส้นแบบนี้บนมือของทุกคนกันบ้างหรือเปล่านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ลายมือเศรษฐีจะประกอบไปด้วยเส้นชีวิตที่แตกเป็นซ่อม เส้นสมองแตกออกมาเป็นซ่อม หมายถึงช่างคิดชาญฉลาด เส้นใจแตกเป็นซ่อม และมีแขนง การคิดเป็นขั้นเป็นตอน มีระบบระเบียบ วางแผนเก่ง เส้นบนเนินพฤหัสมีความใฝ่ฝันทะเยอทะยาน ชีวิตมีเป้าหมายเส้นคู่ครองหรือเส้นอุปถัมภ์มีตัว วี หงายอยู่ตรงปลาย คู่ครองอุปถัมภ์เส้นพุธใต้นิ้วก้อย พูดจาดีมีวาทศิลป์ พูดเป็นเงินเป็นทอง เส้นบนเนินอังคารสูง เส้นโชคลาภสี่เหลี่ยมบนเนินศุกร์ หลักฐานมั่นคง บ้านที่ดินทรัพย์สมบัติ อสังหาริมทรัพย์ที่ได้ครอบครอง เส้นวาสนาที่ชัดตรงและปลายเป็นซ่อม วาสนาดี วาสนาสูงส่ง และเส้นเสี่ยงโชค เส้นโชคลาภที่ขึ้นไปค้ำเส้นวาสนา นี่คือลักษณะของเส้นที่หมายถึงคนที่จะร่ำรวย และสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นตัดกันเป็นรูปตัว เอ็ม มิลเลียนแนร์เศรษฐี ลายมือของคนที่จะเป็นเศรษฐีมีโอกาสที่จะร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมายนะคะ มีเส้นวาสนาที่ตรงและเด่นชัด มีเส้นแขนงแตกออกไปที่เนินอาทิตย์ และแตกแขนงออกไปที่เนินพุธนะคะ ก็จะมีวาสนาดีเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ เส้นวาสนาที่ตรงและเด่นชัด แตกออกเป็นสามง่ามแบบนี้นะคะ หมายถึงเป็นคนที่มีวาสนาดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นค่ะ ลายมือที่มีเส้น ประกอบไปด้วยเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ และเส้นวาสนานะคะ ที่มาตัดกันแล้วเป็นรูปอักษร เอ็ม นะคะ หรือใน ศาสตร์จีนเรียกว่า Lucky M นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า Millionaire ก็คือเศรษฐีนั่นเองค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านนะคะ สำหรับเส้นใจนะคะ เส้นสีแดงที่แตกออกเป็นส้อม หมายถึงการที่เป็นนักบริหาร เป็นนักปกครองนะคะ กล้าที่จะตัดสินใจ มีอำนาจวาสนา มีอำนาจในตัวเอง การบริหารงานนะคะ เป็นไปอย่างชัดเจนเด็ดขาด นั่นหมายถึงความที่จะประสบความสำเร็จสูงนั่นเองค่ะ สำหรับเส้นวาสนานะคะ ที่มาจากเส้นสมองแล้วทะแยงขึ้นไปที่เนินพุธนะคะ เรียกว่าเส้นลาภลอยค่ะ เส้นหลักทรัพย์นะคะ เกิดตรงบริเวณเนินเนปจูนหรือว่าต่อจากเส้นข้อมือค่ะ ตรงไปนะคะ ไปจดกับเส้นชีวิตนะคะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือ ขึ้นมาขนานนะคะ แยกขึ้นไปใกล้ๆกับเส้นชีวิต เรียกว่าเส้นหลักทรัพย์นะคะ จะทำให้เจ้าของลายมือเป็นคนที่มีหลักมีฐานมีทรัพย์สมบัตินะคะ ในช่วงบั้นปลาย เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์แล้วยาวไปจนถึงเนินเสาร์นะคะ นั่นหมายถึงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ แล้วก็มี วาสนาดีนะคะ มีโชคลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ